สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยในช่วงเม้าท์มอยหอยสังนะคะทุกคน มื้อนี้ก็มีเรื่องดีๆมาเล่ามาเว้าสู่กันฟังอีกคือเก่าเนาะค่ะ อาจจะติดขัดนิดนึงเด้อค่ะปวดกรามนะคะมื้อนี้ไรฟันรู้สึกว่าบวมๆจักหน่อยนึงเนาะค่ะ อาจสิเว้าติดขัดก็ต้องขอโทษขออภัยในการฟังบ่ถนัดหรือจับใจความบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะ มาก่อนที่จะไปชมคลิปกันนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวสว่างคนละหนึ่งไลค์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนำเลยเด้อจ้า มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ มาเริ่มต้นกับเรื่องเล่าที่สาวสว่างสิเอาเรื่องราวชีวิตมาเล่าให้ฟังอีกตามเคยนะคะ ละครชีวิตเรื่องนี้นะคะเมื่อสิบอกให้ฟังโลดว่า การที่จะได้แลกพบกับสายฝอนั้นเป็นจังใดเนาะค่ะ คือหยัง เป็นหยังคือได้เอามาเล่าให้กันฟังเนาะชีวิตนี่ล่ะทุกคนค่ะ
การใช้
แต่ละมื้อละเว็นเนาะค่ะ ประสบการณ์ดีๆนี่ล่ะมันได้มาสอนเฮาแต่ละมื้อละเว็นเป็นจังใดมาจังใดนั่นเองเนาะค่ะ เอ้าเนาะมื้อสิได้เกริ่นไว้สักนิดหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิมีแบบว่าการที่ได้รับรู้หรือว่าการที่จะได้คบกับผู้ชายฝรั่งทางนี้เนาะค่ะ นี่คือเรื่องเรื่องนี้โดยตรงนะคะ ผู้หญิงนะ ได้รู้จักแฟนคนนี้ก็เพราะเพื่อนนะคะ ต่างฝ่ายต่างได้รู้จักกันก็เพราะตรงนี้นะ แล้วก็สนิทสนมกันมาจนถึงขั้นแบบว่าคือมัดใจกันอยู่นั่นเองเนาะค่ะ ผู้ชายก็ไม่มีพันธะ ผู้หญิงก็ไม่มีพันธะนะคะ แต่ผู้ชายนี่โคตรกระร่อนนะสิบอกว่าคักโลด อันนี้โคตรกระร่อนนะคะ ทุกคนค่ะ โตมากระท่อน <laughs> ยังบ่ทอโตกระร่อนจากทางผู้ชาย <laughs> มันเปรียบเทียบกันได้ไงวะทำนองนั้นแม่นบ่คะอ่ะบ่เว้าบ่เว้าหลายใจห่างเนาะเทิงเว้าเล่นไปพร้อมนะคะเทิงเว้าอันนี้ไปพร้อมบ่ไหวเนาะเข้าหัวข้อเรื่องเลยบาดนี้ทุกคน แล้วฟังผู้หญิงนะ ฟังหมู่เดียวกัน ได้อ่าแนะนำเพื่อนของแฟนให้หมู่อีกผู้นั้น เกิดหยังขึ้น ทุกคนเขาก็พบกันมารักแรกพบเนาะรักแรกพบผู้ชายก็ถูกตาต้องใจผู้หญิง ผู้หญิงก็ถูกตาต้องใจผู้ชาย แต่ปัญหาก็คือว่าผู้หญิงไม่ได้ภาษานะคะ ผู้หญิงนี่บ่ได้ภาษาซะเลยสิเว้าอิหยังก็ติดๆขัดๆเว้าเว้าง่ายโลดภาษาไทยอังกฤษเฮานี่ล่ะเว้ากันนะคะ พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่หมู่ก็สอนหมู่ก็สอนแต่ว่ามันก็บ่จำเนาะลางคนก็บ่ได้ใช้ความจำเป็นเลิศเด้ทุกคน บางคนก็บ่ได้อีหลี บางคนเราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะค่ะ แต่บาดนี้หมู่ก็ช่วยสอน แต่ช่วงที่เวลาหมู่บ่อยู่น่ะ เกิดหยังขึ้น เออ กะ ด้วยความที่เราเชื่อใจหมู่แม่นบ่ ทุกอย่างก็ให้หมู่รับผิดชอบเบิดทุกอย่าง บาด เอ่อ ช่วงระยะเวลาที่จะต้องเดินทาง เดินเรื่องเอกสารทุกๆเรื่องนะ ผู้หญิงนะยังอยู่ฝั่งไทยอยู่ ผู้หญิงนะคะ แต่ว่าผู้ชายนี่ก็อยู่บ้านของเขา รอนะคะ รอ อ่า รับ อ่า เอกสงเอกสารทางพู้น แล้วก็ตีสแตมป์ตากลับคืนไปคืนมาคือกันกับเราเดินเรื่องเอกสารนี่ล่ะทุกคนค่ะ รออยู่ บาดนี้ผู้หญิงน่ะ ก็ได้ให้หมู่นี่ช่วยทุกอย่างช่วยทุกเรื่อง รู้สึกว่าหมู่ก็บ่มีหมู่ผู้เดียวเดะบาดหมู่ผู้หญิงทุกคนค่ะ แฟนนี่ก็ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยัง เพราะหยังบ่ เพราะว่าผู้แฟนนี่ก็บ่ได้เข้าใจภาษาของผู้เมียที่สิมาเป็นเมียเจ้าของนี่พอปานใด ก็บ่คุยกันสื่อสารกันบ่รู้เรื่อง เว้าง่ายง่ายโลด ก็ไปไปมามาอยู่แต่หากความพัฒนาของการใช้ภาษาของผู้สาวบ่มีหยังดีขึ้นเนาะ ถ้าไปส่งแบบว่าถ้าส่งแท็กกันคุยกันจั่งซี้ก็ต้องไปจ้างคนแปล ต้องไปซะจ้างคนแปลให้อยู่ตลอดเวลาทำนองนั้นเนาะค่ะ มันก็สื่อสารกันบ่รู้เรื่องจักเทื่อ เออ ผู้ชายก็เริ่มหงุดหงิด ผู้หญิงน่ะผู้เป็นหมู่ที่ติดต่อมาให้ก็เริ่มรำคาญ บอกง่ายง่ายโลดนี่แหละถึงบทบาทมันสำคัญแล้ว อ่ะ เอกสารเริ่มเดินทางทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้หญิงนี่ก็เริ่มตะหงิดตะหงิดแล้วตั้งแต่ที่แรกดอก แต่เขาก็เป็นหมู่เป็นกลุ่มกันเนาะค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อน เพื่อนทั้งหมดผู้หญิงน่ะห้าคนด้วยกัน แต่ว่าหนึ่งในนั้นมีคนถูกตาต้องใจอยู่หนึ่งสองคนนะคะ แต่ว่าผู้ที่มาถูกแนะนำให้พัดดันบ่ได้ภาษาซะเลย ทำนองนั้น เว้า เว้าง่ายๆโลด บ่ได้ภาษาแต่อยากได้ผัวฝรั่งนั่นเองเนาะค่ะ ในกรณีนี้มุ้ยบ่ว่าดูถูกไผหรือว่าบ่ให้ไผผู้นี้ผู้นั้น เพราะหยัง เพราะว่าการที่เราบ่ได้ภาษาน่ะมันเป็นเรื่อง อ่า ธรรมดาของคนทั่วๆไป ถ้าเราบ่ได้เรียนรู้มาจบสูงหรือว่าเราบ่ได้ใส่ใจกับจุดนั้นตั้งแต่เริ่มต้นแม่นบ่คะ อันนี้คืออนุโลมให้กันได้ แต่ถ้าเราบ่ใส่ใจเอาซะเลยบ่รับรู้บ่เรียนรู้อิหยังทั้งสิ้น นั่นคือปัญหาของคุณ บ่แม่นปัญหาของสังคมหมู่พวกที่ต้องสิเข้าไปยุ่งเรื่องของเจ้า แม้กระทั่งใต้ที่ลับหับที่นอนเจ้าต้องรู้จักเบิดทุกเรื่องก็บ่แม่นแนวแม่นบ่คะ อืม แล้วบาดนี้ ผู้ชายก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะว่าผู้หญิงสิมาเที่ยวสามเดือน ก็รอ รอเรียบร้อยแล้ว ซื้อตั๋วเครื่องบินหยังหยังเรียบร้อยแล้วเด้ทุกคน ก็ถือว่าผ่าน ก็ไป พากันไปนะ หมู่สองคนก็ไปพร้อมกัน ผู้ที่ติดต่อแล้วก็ผู้ที่ เอ่อ ถูกติดต่อก็ไปนำกันนะคะ มุ้ยจะให้ เอ่อ เว้าง่ายๆโลดก็คือ เอ กับ บี นี่ล่ะ เอ กับ บี นี่เป็นเพื่อนกันนะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่า A น่ะเคยไปก่อนแล้ว A ไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้ว แฟนนั่นตกลงเอ่อปลงใจสิแต่งงานแล้วนะคะ ผู้นี้สิแต่งงานแล้ว รอบนี้คือมานี่บินมามาแต่งงาน ผู้ A น่ะไปพร้อมกับ B ผู้ B นี่คือหมู่นะคะ ที่เอ่อ เพิ่งแนะนำหมู่ผู้ชายหมู่ทางผัวนี่ให้ว่าง่ายโลด โอ๊ยข้อยละเริ่มสับสนแล้วเด้อหมู่เจ้า <laughs> คุยเองเออเองแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคน แล้วบัดนี้ <coughs> ก็มาฮอดที่พักเนาะ ผู้ชายเขาพาไปเบิ่ง แต่ว่าอ่าหมู่ที่ติดต่อให้เขาอยู่แบบผู้เดียว แต่ว่าบ่แม่นบ้านเดะบาดนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าเช่าอยู่จั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์เช่าอยู่เนาะค่ะ ก็ห้องก็บ่ใหญ่ห้องก็ส่ำสองคนนอนได้ทำนองนี้เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อืม แล้วบาดนี้ก็ไป ด้วยความที่ยังหมู่อยู่เมืองไทยนั่นก็ยังรอทางกลับแบบว่าถ้าถ้าผู้หญิงอีกผู้หนึ่งคนชื่อ A นี่ ติดต่อผู้ชายให้คือกันเนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานมานำกันบ่ง่ายโลด ผู้นี้พัดได้ดีกว่า ผู้อ่าอีกสามคนสี่คนนั่นเองเนาะค่ะ ก็เลย เออสิติดต่อให้ หวังคองทางอย่างเดียวว่า เพื่อนคนนี้จะติดต่อให้ อ่ะ บาดนี้ผู้นี้กลับมาแล้วก็มาแต่งงานแม่นบ่งานก็เอิกกระเริกเพราะว่าผู้ผัวเขาอะบ่แม่นว่าคนมีหน้ามีตาแต่เขาคนคนมีฐานะ แต่หน้าตาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ คน A นี่ แต่ว่าคน B หน้าตาก็พอใช้ได้ แต่หากฐานะบ่รวยเอาซะเลยทำนองนี้เนาะค่ะ แต่มันกลับตาลปัตรก็คือว่าหมู่ทั้งห้าคนน่ะรู้จักผู้ชายคนนี้เบิดรู้จักผู้ชายคนที่อ่า B นี่สิมาอ่าอยู่นำประมาณสามเดือนนะคะ มาเที่ยวมาอยู่นำสามเดือน เอารู้แล้วอิหยังบาดก็แชตก็ไลน์กัน แชตไลน์กันทุกคน ด้วยความที่เขาเก่งภาษาแม่นบ่หมู่ฝั่งนี้เก่งภาษา อ่า ผู้ชายก็ถนัดในการแชตตอบ เอาแชตลงไปละบาดทุกคน เออ ข้อผิดพลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ให้ซุมเจ้าคิดจินตนาการไปพร้อมกันแล้วกันเด้ออันตัวนี้ข้อยน่ะแบบว่า หมู่เอ้ยกูอยากฆ่ามึงถิ้มเด้ทำนองนั้นเลยเด้บ่แม่นหยังเด้ทุกคนคะเอาเป็นว่าแต่ละคืนน่ะก็นอนกับผู้นี้อยู่ แต่พอหันหลังให้ก็แชตหาอีกผู้หนึ่งอยู่ฝั่งไทย ฝั่งไทยแชทแล้วฝั่งทางนู้นบอกว่า ผู้หญิงที่นอนข้างกับเธอนี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รักเธอ เขาต้องการแค่มาดูว่าเธอน่ะมีเงินเยอะไหม ถ้าเธอมีเงินเยอะน่ะเขาจะแต่งงานกับเธอ เออ เป็นจั่งนั้นไปบาดนี้ ผู้ทางนี้บอกฮักผัวคู่มื้อคู่มื้อบาดนอนกอดอยู่นี่ อะ ซุมเจ้าคิดดีๆนะ นี่แหละเพื่อนหักหลังนะคะ ตอนนี้สิเริ่มแล้วนะคะหักหลังจังๆเลยละบาดนี้ ว่าฮักบ่แพงกันเฮ็ดงานมานำกัน อยากจะได้บาดนี้ก็อยากจะได้ผัวผู้เดียวกัน โอ้ย แม่เจ้าเอ้ยบาดนี้ข่อย เบิดคำสิเว้านะคะ ฝอก็สิมีผู้เดียวในโลกจอกโลกนี่บ่ อยากได้ก็สิอยากได้โพดอยากได้พ่อปานนั้นติสุดเจ้าเออ บาดนี้ก็บอกผู้ชายผู้ชายก็สังเกตเนาะบ่แม่นสังเกตอย่างอื่นเด้พยายามเว้ากับเมียนี่แหละเว้าจั่งใดก็เว้าบ่รู้เรื่องเว้าจั่งใดก็เว้าบ่รู้เรื่อง เริ่มรำคาญ พาไปเที่ยวไสจั่งซี้ก็นั่งเฮ็ดเอมเต็ม บ่ปากบ่เว้าได้แต่ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มชนะทุกอย่าง บ่แม่นเด้อทุกคนค่ะ นี่ละมุ้ยถึงได้ย้ำนักย้ำหนานะคะ ว่าการเว้าการจาของเฮานี่เฮาต้องชัดเจนนะ ตั้งแต่มื้อแรกพบจนฮอดอ่าสิไปอยู่นำเขาหรือว่าสิไปครองเรือนอยู่กับเขา ต้องอธิบายให้เขารู้เรื่องเบิดทุกอย่าง โดยเฉพาะภาษานี่สำคัญเด้อค่ะบ่ได้น้อยก็ต้องได้หลายนะบ่ได้หลายก็ต้องได้พอปานกลาง เอ้าเขาเว้าคักโลดซุมเจ้าอย่าลืมจุดนี้ไปเป็นเด็ดขาดนะคะ บาดนี้ พอถึงมื้อถึงเวรมาแล้วผู้ผัวนั่น ก็อยู่นำอยู่ดอกทุกคนค่ะด้วยความที่อิสรภาพเนาะทางฝรั่งนี่เขาสิถือว่าแค่มาอยู่เป็นเพื่อนสาวเพื่อนชายกัน อืมถ้ามาเที่ยวสามสามเดือนเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ นั่นคือการเอาผู้หญิงคนหนึ่งมา holiday นะเขาคิดแค่ในประเด็นซ้ำนั้น คือเอาเพื่อนมา holiday เฉยๆ ไม่คิดอย่างอื่นนะ ถ้าตั้งแตะกี้นี่ก็สิเอิ้นว่าส่งจดหมายให้แหละให้เจ้าเดินเรื่องอุเอกสงค์เอกสารมามาเที่ยวได้ ข้อยสิเขียนจดหมายให้เจ้าแล้วเจ้าสามารถมาเที่ยวได้บ่มีปัญหา นี่คือที่พงที่พักเขาก็สิบอกจั่งซี้เนาะค่ะ แต่กรณีนี้คือผู้หญิงบ่ได้ภาษา แล้วก็สิไปอยู่ไสก็สิจำแค่หม้องอยู่ว่าชื่อผู้บ่าวนั่นชื่ออิหยังทำนองนี้เนาะค่ะ เพราะหยังเพราะว่าเดินเรื่องมาเที่ยวนี่ มันก็สิจำแค่ทำนองนั้นตั่วเนาะ เพราะว่าข้อยบ่เคยเจอตรงนี้นะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือเป็นการที่มุ้ยเอาเรื่องความเป็นจริงของชีวิต คน ผู้หนึ่งนะคะที่บ่ได้ภาษา แต่อยากจะได้ผัว ผัวนั่นผัดหมู่ติดต่อให้อืม นี่ล่ะ เข้าเกณฑ์แป๊ะเลยบาดนี้ เออ พอถึงเวลากลับปุ๊บ ผู้ชายนี่เดินเรื่องเอกสารอีกฉบับถัดไป แต่ว่าอันผู้หญิงก็สิบอกว่า I like you I I love you ทุกหม่องนี่ล่ะทุกคนคะเขาบ่รู้จักดอกว่าเขาสิสื่อสารกันอิหยังเนาะข้อยแฮ่งบ่เก่งเดะภาษาอังกฤษนี่โอ้คักโลด อีกอย่างหนึ่งนะเว้าบ่ถ่องนะ เดี๋ยวนี้เว้าบ่ถ่อง ไรฟันเจ็บอยู่นะคะทุกคนค่ะ แต่หากจะบ่อยากคุยเนาะค่ะ เพราะหยัง เพราะหนึ่งนะคะ ถ้ามุ้ยบ่มาเล่าจั่งซี้ก็บ่ได้อีก หงุดหงิด หงุดหงิด เราต้องเล่าให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าการที่เราผู้หญิงผู้หนึ่งนี่สิมาอยู่กับผู้ชายนี่ เราต้องเรียนรู้ เราต้องศึกษาอิหยังเขาบ้าง แต่กรณีที่เกณฑ์ดีของมันก็คือว่า มาทดลองยังไม่ได้แต่งงานนะ ยังไม่ได้แต่งงาน มาเพื่อแค่ท่องเที่ยว เขาให้มาเที่ยวโอเคแล้วนะคะ เขาก็ให้เงินไปติดถุงกลับบ้าน ผู้หญิงก็ดีใจว่าผู้ชายแพงบาด อืม ฟังนี่ดีใจแฮงหลาย อันนอนกอดเขาทุกมื้อทุกมื้อ ฉันรักคุณนะ ฉันรักคุณนะน่ะ ผู้หญิงบอกผู้ชาย ผู้ชายก็นอนกอดอยู่หั่นล่ะ แต่หันหลังให้ปุ๊บไปแชทกับหมู่อีกผู้หนึ่ง โอ้ยเนาะ อันผู้หมู่นี่ ด้วยความซื่อเนาะ ก็ชวนหมู่ไปหากิน ชวนหมู่ไปเลี้ยงจั่งซี้เนาะค่ะ หมู่ผู้นี้กลับบ้านแล้วก็ชวนหมู่ไปเลี้ยง หมู่อีกสามคนอยู่เมืองไทย อ่ะ หมู่อีกสามคนอยู่เมืองไทยน่ะ ไปเลี้ยง พอเมาได้ที่นอนตัวทุกคนค่ะ ไล่ผีหรือไล่คนมันก็สิรู้จักตัวบาดนี่ ก็เว้าสู่กันฟังตัวบาด อ่า ห่วย บงนั่นก็แตกกันอายะตัวบาดนี่ทุกคนค่ะ ประสบการณ์ความรักที่แบบว่าให้หมู่ติดต่อให้ โดยเฉพาะเฮาบ่ได้ภาษา นี่ล่ะทุกคน พอฟังไปแล้วเนี่ย ทุกคนรู้สึกจั่งใด ว่าเฮาต้องควรปฏิบัติตัวจั่งใด ว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดกับชีวิต บ่แม่นว่าหมู่ทุกคนเขาสิให้ความ อ่า ยินดีกับเฮาเบิดทุกคนเดะค่ะทุกคนค่ะ เพราะหยัง การที่เฮาต้องการอิหยังสักอย่างหนึ่งเนาะค่ะ บาดนี้เฮาไปขอหมู่ช่วยแล้ว เขาช่วยคุณได้บางเรื่องแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ หมู่ผู้หนึ่งน่ะที่อยู่น่ะ อ่า คุณเอนะคะ ยังอยู่ที่นู่นอยู่ เพราะแต่งงานเรียบร้อยแล้ว เขาก็ต้องตกหลักปักฐานอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่บีนี่ต้องบินกลับเมืองไทย บินกลับเมืองไทยมาแล้วมาสังสรรค์กับเพื่อน เพื่อนสาวอีกสามคนที่เมืองไทย คนที่แชทกันกับผัวเธอน่ะ ก็นั่งในหั้นพร้อม ปรากฏว่าเหล้าเข้าปากก็ได้ตัวละเนาะ อ่า กลุ่มเมียคนไทยนะคะ เมียคนไทยสายฝอนะคะ อยู่ เอ่อ เมืองไทยเป็นจั่งซั้นตั่วค่ะ ถึงเวลาก็ตั้งวงกันตั่วบาด ตั้งวง พอตั้งวงเพื่อนที่สนิทกลับเป็นกลาย กลายเป็นคนอื่นไปเรียบร้อย ภายในระยะเวลาอันสั้น ก็ได้บอกเบิดทุกอย่าง ปรากฏว่าก็โทรหาทั้งผัวทั้งพู้น แฟนทั้งพู้นก็บ่รับสายเดะบาดทุกคน เพราะหยัง เขาเตรียมพร้อมที่สิมาเอาผู้นี้ไปแล้วค่ะ มาเอาหมู่อีกผู้ใหม่น่ะไป อืม นี่ล่ะทุกคนค่ะ ต้องเข้าใจดีๆเด้อ เวลาเฮาคบไผก็ตามหมู่พวกเฮานี่ล่ะโตดีเลยล่ะทุกคนค่ะระวังยากขนาดนะคะจั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็คิดความคิดเห็นเนาะค่ะหรือว่าเอ่อข้อโต้แย้งเป็นจั่งใดก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ให้ได้อ่านได้รับฟังกันบ้างเด้อค่ะแบ่งปันกันบ้างนะคะมุ้ยก็อยากจะรู้คือกันนะคะว่าแต่ละคนนี่เจอปัญหาชีวิตคล้ายๆกันบ่ แล้วก็อีกชนวนจุดหนึ่งนะคะเพื่อนนี่แหละตัวดีนะคะทุกคนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนแล้วจะจนใจเองนะคะตัวนี้ยังใส่ได้อยู่ตลอดเลยเด้อ ทุกคนคะ จังไดก็ตามเนาะค่ะอยากจะให้ทุกคนมีชีวิตที่ว่าที่มีความสุขอยู่ตลอด แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่สม่ำเสมอ แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดควรไตร่ตรองแล้วก็คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือเฮ็ดอิหยังสักอย่างนะคะ โดยเฉพาะความหวังจากเพื่อนเฮานี่ล่ะเวลาเฮามีหมู่มีพวกเป็นผู้หญิงไทยแล้วเฮาเอาเบอร์ท่งเบอร์โทรหรือว่าแจกไลน์กันน่ะอย่าแจกไลน์กายไปหาผัวเธอพร้อมเด้อค่ะเพราะถ้าผัวเธอได้รู้แล้วนะคะก็เจ็ดมากองดองเขาคือเก่านะเพราะหยังตัวเองด้อยตัวไหนต้องไปเพิ่มตัวนั่นเด้อค่ะถ้าด้อยภาษาก็ต้องเก่งเพราะเรื่องภาษา ถ้าด้อยทางอันใดอันใดอันหนึ่งน่ะก็ต้องไปเสริมมันตรงนั้น เนาะมุ้ยเว้าแค่นี้คิดเอาเด้อ <laughs> จังไดก็ตามนะคะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับเ, เพียงเท่านี้แหละค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงดูแลสุขภาพ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานและก็การเงินเด้อจ้าทุกคนปังๆดังๆทุกคนเด้อจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ